เราเมาส์เอ
อ่ะเอแคร์เข้ามาค่ะ
แคร์ก่อน
อ่ะพร้อมนะคะ
พอ
อ่ะเอแคร์อวยพร15 ปีคามาดกันค่ะ
ว้าย15 ปีคามาดเกิดอะไรขึ้นคะ
อันนั้นนะคะตามป้ายเลยตามป้ายเลย
อ๋อใช่เป็นงาน
ไงเนี่ย
15 ปีคามาดซึ่งต้องบอกว่าคนไทยหลายๆคนไม่ทราบว่าได้อยู่กับคามาดมายาวนานมาก
เออ
15 นี่ก็คือเกือบ 20 ปีนะ ก็คือช่วงอายุวัยรุ่นคนหนึ่งได้เลยอ่ะ
เออ
ดังนั้นลองสำรวจในบ้านตัวเองนะคะว่าเรามีผลิตภัณฑ์คามาดอยู่ในมือหรือเปล่า บางทีอาจจะมีโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ในวันครบรอบนี้นะคะใครก็ขออวยพรนะคะให้คามาดเจริญกิจการเฮงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเขาเป็นบริษัทมหาชนที่เป็นพันล้านอยู่แล้วเนาะขอให้เป็นหมื่นล้านแสนล้านเฮงเฮงปังปังค่ะ
เป็นไงบ้างเอแคร์เราไปสร้างตำนานบนเวที ฟ็อกซี่
พ็อกซี่
อ่ะ ไม่
ตำนานซิปแตก
เออมันเป็นกิมมิคใช่ไหม
หรือเตรียม
คือคนบอกว่าหนูจะมีการกระตุกชุดหนูไม่มีการกระตุกชุดเลยคือจะบอกว่าชุดนั้นน่ะมันคือการผ่านการซ้อมมาแล้วทุกวันนะ
เออ
แล้วเราซ้อมจนมั่นใจหนูถ่ายเป็นคลิป vlog ไปลง YouTube ไปด้วยว่าอุ้ยทุกคนเนี่ยเป็นการใส่ชุดครั้งแรกที่บอกว่าชุดไม่พังเลย
เออ เออ
เราไม่ต้องซ่อมเลยเราก็ยังดีใจนะปรากฏว่าอีก4วินาทีก่อนขึ้นเวทีกำลังอยู่ตรงบันไดแล้ว
อ่า
คืออยู่ตรงบันไดปุ๊บรึกหนูแบบ ทำไงอ่ะ
เออ
4วินาทีมันซ่อมไม่ทันน่ะ
เออ
ผู้จัดการหนูก็เลยรีบมารูดซิปลองซ้อมรูดอีกรอบนึงปรากฏว่ามันรูดได้หนูก็แบบโอ้โอเคมันแค่แบบรูดได้เนาะก็ยังมั่นใจก็ยังโชว์ต่อจนถึงเพลงเมลอนซึ่งเป็นเพลงสุดท้ายของการโชว์แล้วปรากฏว่าซิปแตกแล้วหนูในหัวหนูคือแบบว่านิกกี้มินาจมากเลยเพลง Bang มาก
อ่ะยังไงยังไง
หนูก็จับซิปไปอยู่อย่างเงี้ยจับซิปไปแบบอุ้ยเราจะหยุดไม่ได้นะเอาไงดีวะ
อ่ะเดี๋ยว show must go on จะทำยังไงดี
โอ้แบบ the show มันก็คนก็ชมว่าอุ้ย the show must go on มากไม่ได้ the show เลยคือเพลงมันยังไม่จบหนูเลยต้องรอให้จบเลยอย่างเงี้ย
เออ
สักพักเสร็จปุ๊บก็คิดขึ้นมาได้ช่างมันเถอะเนาะมันครั้งเดียวอ่ะมันถอยไม่ได้แล้วอ่ะก็เลยโชว์ไปให้มันจบไปเลย
เออ
สนุกดีค่ะ
เออเป็นไงบ้างเราสร้างตำนานทุกเดือนเลยเนอะ
หนูไม่ <laughs> คิดว่าจะเป็นนักสร้างตำนานมันตำนานมันเกิดขึ้นกับเราเองค่ะ
เออ
เออ
เป็นมีมก็เป็นกระแสไปทั่วโซเชียลเลย
ค่ะขอบคุณมากชาวเน็ตที่เขาแชร์กันเยอะมาก
ทุกครั้งที่เราทำอะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงเองแหละ
อะไรนะคะ
เวลาเราทำอะไรเนี่ยมันจะมีการเป็นมีมไปทั่วเลยเรา
โอ้เป็นมีมไปทั่วเลยอ่ะก็ดีใจค่ะที่คนแบบจับเราไปเป็นมีมหลายๆหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
แล้วอย่างเรื่องราวที่ผ่านมาอย่างเราของใบเฟิร์นเนี่ยคนมองว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่รู้สึกว่าผ่านมันมาได้ตรงนี้มันรู้สึกยังไงกับการที่คนวิจารณ์ในแง่ลบ
อ๋อไม่ถึงดราม่าที่ผ่านมาใช่ไหม
100 กล่องอ่ะ
100กล่อง คือ อย่างนี้ก่อนหนูเป็นสมาชิกแก๊งฮิวหวีซึ่งเป็นแก๊งที่มีดราม่าตลอดทั้งปี ปรากฏว่า หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยโดนดราม่าแล้วคนก็จะชมว่าเอแคร์ไม่เคยโดนดราม่าปรากฏว่าวันที่เราโดนนะโดนเพราะหมี่ไก่ฉีกมันน่าอายไหมล่ะ
อ๋อเพราะทุกคนเขาเป็นตำนานที่แบบ
มีดราม่าเป็นร้อยเป็นล้านเรื่องเอแคร์โดนเพราะหมี่อันเดียวอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรก็ตลกกันหนูมองก็เป็นเรื่องตลกตลกฮาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนรู้
อ่ะอ่ะ อ่ะจริงๆเราได้คุยกับใบเฟิร์นเพราะว่าใบเฟิร์นเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาก็เหมือนคุยขำ
ไม่มีใครซีเรียสเลย คือมันก็เป็นเรื่องเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเกิดขึ้นในชีวิตละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของในระหว่างที่เป็นดราม่าที่หนูไม่เครียดมากอย่างเงี้ย เพราะว่าแน่นอนพอมันมีการเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยใน X ก็จะมีการแฉเรื่องราวต่างๆมากมายเลย
ๆอ่ะ อ่ะ
ซึ่งเรื่องที่แฉคือเรื่องที่หนูเล่าเอง ในหลาย ๆ เรื่องคือเป็นเรื่องที่หนูเล่าเองหมดเลย
เราเล่าไว้อยู่แล้วแต่ไม่
อืมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเคยพูดมาแล้ว
เป็นประเด็น
แค่เอามา rerun แล้วเกิดเอาแบบว่ามาแบบว่า repost รีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ่
อ่ะ
เออเราก็แบบไม่ได้เครียดไม่อะไรไม่ได้สนใจอะไรอืม
า อ่า
เพราะเขาเลยบอกว่าหลังจากนี้ไปถ้าเอแคร์พูดอะไรให้หารเพราะว่ากระแตไอเราพูดว่ากระเทยพูดไปเรื่อย
อืม ใช่
พอถ้าเราพูดไปเขาก็จะให้หาร 50 หารอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรา
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างวันนี้เนี่ย ไม่ได้งานครบรอบ15 ปีนะคะ10,000 ปีนะคะ
อ่า
อาหารไปเสร็จทางนั้นอะ
หารเท่าไหร่
หาเท่าไหร่หาเท่าไหร่ก่อน
ขอบคุณ
หารเท่าไหร่
หาเท่าไหร่ก่อน
ค่ะพระเจ้า
เออ
หมื่นปีค่ะ วันนี้ครบรอบ 10,000 ปี
หาเท่าไหร่
อันอย่างพอมันมีข่าวนี้ไม่มีผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือความเป็นเอแคร์เราไหมถ้าลูกค้าจะจ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย ไม่มีผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือเลย เพราะว่าเราก็เป็นคนแบบ คือต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องราวของการทำงานเนี่ย หนูเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเต็มที่นะ อย่างเช่นสมมติว่าลูกค้าจะจ้างหนูสักราคาหนึ่งสัก rate หนึ่งเงี้ย หนูลงให้หมดเลยนะ สังเกตว่า influ คนไหนไม่ค่อยมีการทำงานแบบหนูนะที่แบบว่า
อ่า
ลง IG ลง story ลง TikTok ลงทุกช่องทาง เรียกได้ว่าคุ้มเงินทุกเม็ดบาทที่จ่ายมาให้หนูอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย
อ่า
เรื่องความน่าเชื่อถือไม่มีมีแต่ความคุ้มค่ามากกว่า
แสดงว่าเราข้าวก้ามผ่านดราม่าได้ง่ายๆสุดท้ายแล้วฝากเพลงที่จะ
ก้าวผ่านได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
มีเดือนหน้าแต่ยังไม่ได้ร้องแต่ยังไม่ได้อัดเห็นเนื้อแล้วใช่ไหม
คือวันที่ 5 ธันวาเนี้ยแคลร์จะปล่อยเพลงใหม่เป็นเพลงท้ายปีนะคะ ก็เป็นเพลงแบบว่าล่อนๆจังหวะแบบยกยกล่อนๆท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันนี้ก็ยังไม่ได้อัดเสียงเลย ก็
อ่ะ
รอลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมแต่เป็นจริงๆนะเพลงจริงๆคนมีคน
มีคนมา featuring มามีคน featuring มา
featuring ค่ะ
นัดล่วงหน้ามาไม่ใช่นัดเหมือนจ๊ะ
นัดล่วงหน้านัดล่วงหน้า1 วันละ
อ๋อเหรอ
นี่เมื่อกี้ระหว่างเดินมาก็พิมพ์มาหาเขาแล้ว
เอาเหรอ อ่ะ
เขาก็ยินดีมาแล้วให้จะบอกว่า เป็นศิลปินที่เราชื่นชอบ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเขาห่างหายจากวงการเพลง mass mass ไปนานอะไรอย่างเงี้ย เราอยากได้เขากลับมาอะไรเงี้ย
อืม
เอาใครนะ มีตัวอักษรย่อไหม
พูดไม่ได้
ไม่พูดนิดนึงดิเดี๋ยวหารเอง
เออ
ก็เป็นหนุ่มหล่อผิวเข้มค่ะ
เอาหนุ่มหล่อ
เออหนุ่มหล่อผิวเข้ม
เอกชัยเหรอ
แม่หมุนเลย
<laughs> สนุกสนุกค่ะ เป็นเพลงท้ายปี
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนเธอมาค่ะหลิงออม
เอ้ยมาแล้วเหรอ
เออมาแล้วมาแล้ว
เอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไฮโซมาก
เออ
ไม่รู้เลยเหรอ
insert ก่อน insert ก่อน
ไม่รู้ ไอ insert
ถ่ายรูป